สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับเกษตรสุวรรณภูมิมาแล้วครับทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิผมกล้าพันธ์ทำหน้าที่ครับ คุณผู้ชมที่เคารพครับสัปดาห์ที่แล้วผมได้เดินทางไปที่ อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี และก็ได้พบเขาเรียกว่าจุดแห่งความหวัง ของพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะยิ่งชาวนาครับ ผมได้ไปสัมภาษณ์ กับเกษตรกร รุ่นใหม่ต้องเรียกว่ารุ่นใหม่เลยน้องเขา30 ต้นๆเองเท่านั้นเองดูเหมือนจะ32นะครับน้องวิวัฒน์ตนดีนะฮะ แล้วก็มีคำที่ออกมาจากปากเขาว่าเขาปลูกข้าวรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แฮปปี้ เดิมทีผมจะกะว่าไปเอาข้อมูลทางวิชาการไร่หนึ่งกี่ถังแน่นอนนะมันเกินพันอยู่แล้วนะถังต่อไร่ กิโลกรัมเนี่ยต่อไร่ หรือว่าจะต้นทุนต่อไร่เท่าไรอะไรต่างๆเนี่ยปรากฏว่าผมต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เลย เพราะว่าน้องเขาบอกว่าภาพรวมแล้วเขาปลูกข้าวกข85เนี่ยนะครับ ในพื้นที่15ไร่ แล้วก็ปรากฏว่าอย่างหนึ่งก็คือ ผลกำไร ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาขายข้าวได้เนี่ยตันละ 6,100 บาทในความชื้นประมาณ 25% ก็ต้องเรียกว่าข้าวเปียกนั่นแหละฮะ ข้าวเรียกว่าหมาดน้ำคือใช้เครื่องเกี่ยวแล้วไม่ต้องตากเลยไปส่งโรงสีเลย 25% ปกติแล้วเนี่ยข้าวเขาเรียกว่าแห้ง 15% หรือ 14.5% แห้งแก๊กเลยเนี่ยนะเขาก็จะตีราคากันอย่างหนึ่งแต่ว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ร้อยทั้งร้อยไม่มีใครตากข้าวแห้งกันขนาดนั้นหรอกฮะเป็นหน้าที่ของโรงสีก็เอาไปตากต่อทำกำไรก็ว่ากัน คันได้เนี่ยก็คือตันละ 6,100 บาทแต่ปรากฏว่าเขาเนี่ยได้ทั้งหมดเนี่ย 90,000 หย่อนๆนิดๆเขาลงทุนเท่าไหร่รู้ไหมฮะ เขาลงทุน 39,000 ครับ ผมพยายามที่จะบอกว่าเลขกลมๆคือ 40,000 เขาพูดติดปากเลยว่าเขาลงทุนแค่ 39,000 นั่นแสดงว่าอะไรครับนั่นแสดงว่าแท้ที่จริงแล้วเขาได้กำไรเฉียด 50,000 บาทเลยนะครับ ในการปลูกข้าวกข85ที่เป็นรอบนาปังรอบ2เพิ่งเกี่ยวไปนี่แหละครับ เพราะว่านะครับอันเนื่องมาจากที่ว่าวันที่ผมไปเนี่ยปรากฏว่าเขาก็ตีเทือกเอาน้ำเข้าแล้วก็รอการที่จะ ตีขลุบต่างๆเพื่อที่จะหว่านข้าวในรอบต่อไปเนี่ยคือวันที่ 6 กันยายนคือวันเสาร์อีกเสาร์หนึ่งเนี่ยที่จะถึงเนี่ยนะครับ ผมเล่าละเอียดอย่างนี้ไม่ได้ละเอียดมากเพราะว่าจะมีเทปเฉพาะเลยเนี่ยนะครับคือวันศุกร์ที่จะถึงนี้ในรายการเกษตรสุวรรณภูมิเนี่ยครับโดยน้องวิวัฒน์ตนดีเนี่ยนะครับและเขาก็บอกว่าเขายินดีที่จะให้เกษตรกรทั่วฟ้าเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นที่สิงห์บุรีเองหรือในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาภาคกลางหรือทั่วประเทศเลยมาสอบถามเขาได้เขามีตัวตนอยู่จริงๆนะฮะผมกราบเรียน เขามีความสุขมากเลยแต่อย่างหนึ่งก็คือ เขากับผมเห็นตรงกันก็คือว่าคนรอบๆข้างตอนที่เขาปลูกข้าวแล้วเขาได้กำไร15ไร่เกือบ 50,000 เนี่ยนะครับ กำไรนะเพราะเขาลงทุนไปแค่ 39,000 เองเนี่ยซึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นทั่วๆไปแล้ว ใส่สารเคมีอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่ผมก็เพิ่งรู้ว่าฮอร์โมนข้าวตอนนี้มันลิตรหนึ่ง300 กว่าบาทนะแต่เขาใช้แค่ปุ๋ยม่วงแล้วเขาฉีดปุ๋ยม่วงเนี่ยสิริรวมแล้วเนี่ยเพียงแค่4 ครั้ง แต่ผมไปปรับว่า2 ครั้งท้ายขอเป็นเร่งดอกครั้งหนึ่งแล้วก็เร่งความหวานเพิ่มน้ำตาลเพิ่มแป้งจะยิ่งเพิ่มผลผลิตเขาอีกเขาตอนนี้เขาเป๊ะเลยเนี่ยนะฮะแล้วผมไปปรับเรื่องการใช้สารปรับปรุงดินเพิ่มอีกนิดหน่อยเนี่ยนะครับ อย่างหนึ่งก็คือว่าเขาบอกว่าตอนที่เขากำลังปลูกอยู่เนี่ยเขาก็เกือบจะใจเสียเหมือนกันเพราะว่ามีคนแถวนั้นเนี่ยเข้ามาบอกว่าเอ๊ะข้าวทำไมไม่ค่อยเขียวตรงนี้แหละครับผมกราบเรียนว่ามันเป็นสิ่งที่ พี่น้องชาวนานี่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะเพราะผมเนี่ยไปคุยทั้งในรายการและนอกรอบกับน้องวิวัฒน์เนี่ยนะครับบอกว่า เราไม่ได้ปลูกข้าวแล้วขายใบข้าวอันนี้ไม่ใช่กวนโอยนะครับนี่เรื่องจริงนะ น้องเขาก็อื้อจริง เพราะว่าไอ้ข้าวเขียวๆหรือเขียวมากๆมันจะไปยากอะไรครับก็เอาปุ๋ยแอมโมเนียหรือยูเรียนะฮะกระสอบละ900 1,000เนี่ยนะฮะหว่านโครมไปมันก็เขียวแล้วเขียวได้7 วันหรือเต็มที่ก็ไม่เกิน15 วัน แล้วอะไร ผลผลิตไม่ได้เพิ่มขึ้นค่าปุ๋ยก็เพิ่มขึ้น ที่สำคัญก็คือ บรรดาปุ๋ยเคมียิ่งทำให้ดินแข็งแล้วรากข้าวก็มีน้อยแล้วก็ข้าวก็ล้มง่ายแต่ว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ของปุ๋ย TPI ทั้งระบบเนี่ยนะครับทำให้รากข้าวมันยาวต้นข้าวก็แข็งแรงแล้วก็ไม่ล้มง่ายแล้วได้กำไร15 ไร่เนี่ยเกือบ 50,000 บาทเนี่ยนะ วันศุกร์เจอกัน ผมกราบเรียนว่า ผมจะนำเสนอเรื่องนี้แล้วถ้าเกษตรกรชาวนาไทยไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ TPI เป็นทางออกทางรอดทางเลือกผมก็จนปัญญาครับ ส่วนต้นสัปดาห์วันนี้ผมก็ได้กราบเรียนอย่างหนึ่งนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของ TPI ไม่ได้เพียงแค่เพิ่มผลผลิตต่อไร่เพราะเดี๋ยวนี้ผมจะไม่ได้พูดผลผลิตต่อไร่แต่ผมจะพูดถึงผลกำไรต่อไร่นะ ผลผลิตต่อไร่แน่นอนมันเพิ่มขึ้นอยู่แล้วต้นทุนการผลิตมันต่ำอยู่แล้วแต่มันมีอย่างหนึ่งนั่นก็คือคุณภาพผลผลิตครับมีผู้เลี้ยงผำรู้จักผำใช่ไหมครับที่เป็นเม็ดเล็กๆๆเนี่ยนะฮะบางคนเรียกไข่ผำมันกลมๆนะก็เรียกว่าไข่ผำซึ่งมันเล็กมากเนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็นอาหารโปรตีนชนิดหนึ่งแต่เป็นพืชนะฮะอยู่ที่บางแคนะฮะ เขาปรากฏว่าเขาได้ทำการทดลองเลยนะโดยการซื้อผลิตภัณฑ์หนึ่งก็คือผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์จากทางการแน่นอนนะทางด้านของกระทรวงเขาผลิตมาก็อันนั้นก็ว่ากันไปสองก็คือจุลินทรีย์ของบริษัทเอกชนซึ่งไม่ใช่ของ TPI ด้วยนะสามก็คือจุลินทรีย์นะฮะของชาวบ้านทั่วไปเนี่ยนะจะเป็น EM กันแล้วกันแล้วแต่และสี่ก็คือจุลินทรีย์คือปุ๋ยจาก TPI ปุ๋ยน้ำเนี่ยนะของ TPI ไปใช้ในผำเนี่ยนะ ปรากฏว่าอย่างนี้นะ ท่านที่เลี้ยงผำที่บางแคเนี่ยนะท่านได้แอบเอา ผำไม่ได้แอบแล้วฮะแต่ตอนแรกเนี่ยไม่ได้บอก TPI และก็ไม่ได้บอกทางด้านของหน่วยงานราชการไม่ได้บอกของบริษัทเอกชนของชาวบ้านที่เอาจุลินทรีย์4ชนิดเนี่ยนะ เอาไปเลี้ยงผำเขาเนี่ยแต่เอาผำในการเลี้ยงเนี่ยนะแยกกันแล้วก็ไปตรวจฮะไปตรวจอะไรฮะไปตรวจหาคุณภาพผำคือตรวจเปอร์เซ็นต์โปรตีนนะ เดิมทีเนี่ยผำเนี่ยได้เปอร์เซ็นต์โปรตีนประมาณ 20% ปรากฏว่า ในการที่เอาจุลินทรีย์4อย่างไป battle กันแล้วก็ท่านก็เอาแอบไปตรวจนี่นะฮะ มีจุลินทรีย์ของ TPI เจ้าเดียวซึ่งทำให้โปรตีนมีเปอร์เซ็นต์โดดฟังให้ดี สูงขึ้นจาก 20% กลายเป็น 41 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ในขณะที่ จุลินทรีย์จากบริษัทเอกชนจากหน่วยงานบ้านเมืองคือจากราชการหรือจากท้องถิ่นนะจุลินทรีย์ชาวบ้านเนี่ย ทำได้ไม่เกิน 25% จากเดิม ที่ไม่ได้ใช้จุลินทรีย์เลย ใช้จุลินทรีย์จาก TPI จาก 20 กลายเป็น 41% เพราะฉะนั้นวันนี้ผมกราบเรียนว่านอกเหนือจากผลผลิตที่มันเพิ่มขึ้นมิติที่เราบอกว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้ว เรายังมีมิติของคุณภาพผลผลิต แล้วผมพูดเรื่องนี้มาโดยตลอดว่าจุลินทรีย์ TPI นั้นให้คุณภาพของผลผลิตเปอร์เซ็นต์น้ำนมของวัวนมที่เพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์ของยางพารา ที่เพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์ของแป้งในมันสำปะหลังนะฮะเปอร์เซ็นต์ของน้ำตาลนะครับนะฮะค่าความหวานของอ้อยที่เพิ่มขึ้นนี่คือ เขาเรียกว่าคุณประโยชน์ที่สำคัญของจุลินทรีย์ TPI เอ้า ว่าไปทำไมมีพาไปดูพันธกิจของเราเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ข้อที่จริงของเขา จะทำให้ท่านได้เข้าใจในปุ๋ยอินทรีย์ของ TPI มากขึ้นฝากรักในปุ๋ยอินทรีย์ของ TPI ด้วย จริงๆแล้วข้อที่จริงของปุ๋ยอินทรีย์คืออย่างนี้ครับปุ๋ยอินทรีย์นั้นไม่ใช่ปุ๋ยคอกขี้วัวขี้ควายเศษใบไม้ใบหญ้าหรืออุจจาระมนุษย์อย่างที่ชาวไร่ชาวนาคนทั่วไปข้าราชการบางท่านนะครับแม้แต่อาจารย์ในคณะเกษตรศาสตร์ทุกมหาวิทยาลัยเข้าใจผิดฝังลึกในจิตในใจมาตลอดเพราะท่านเหล่านั้นได้รับการโฆษณาชวนเชื่อและตอกย้ำจากเจ้าหน้าที่พ่อค้าปุ๋ยเคมีตลอดทั้งนักวิชาการรับจ้างที่ไม่หวังดีมากว่า 50 ปีความจริงแล้วเนี่ยปุ๋ยคอกมูลสัตว์และอุจจาระหรือต้นไม้ใบหญ้าสิ่งนี้ขีดเส้นใต้นะครับมันเป็นเพียงวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์แต่ยังไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์จึงไม่มีคุณสมบัติของปุ๋ยอินทรีย์เลยก็เหมือนกับหินปูนซึ่งเป็นวัตถุดิบในการทำปูนซีเมนต์ก็จริงแต่ยังไม่ใช่ปูนซีเมนต์เพราะกระบวนการผลิตปูนซีเมนต์ก็จะต้องเอาหินนั้นมาผ่านกระบวนการที่ใช้ความร้อนสูงมากนะครับถึง 1,250 องศาเซนติเกรดกว่าจะทำเป็นปูนซีเมนต์ได้และในช่างโยธาทั้งหลายในวงการก่อสร้างตลอดทั้งโยธาทั้งหลายไม่เคยมีใครหลงผิดคิดว่าหินปูนนั้นคือปูนซีเมนต์แน่นอนครับไม่เคยมีใครคิดจะเอาหินปูนมาใช้แทนปูนซีเมนต์ได้เพราะมันใช้แทนกันไม่ได้แต่ในทางการเกษตรและพี่น้องชาวไร่ชาวนาตลอดทั้งนักวิชาการเกษตรยังฝังจิตฝังใจว่ามูลสัตว์ก็ตามใบไม้ใบหญ้าก็ตามเป็นปุ๋ยซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนนั้นไม่อยากที่จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพราะเวลาเอาไปใช้แล้วมันกลับไปอยู่ในขั้นตอนกระบวนการผลิตกล่าวคือเวลาที่เราเอาสารอินทรีย์เช่นใบไม้ใบหญ้าปุ๋ยคอกหรือขี้ไก่ขี้หมูขี้วัวเนี่ยมาใส่ในต้นไม้มันไม่ทำให้ต้นไม้นั้นเจริญเติบโตเพราะว่า Germination Index หรือดัชนีการงอกและเติบโตของสารอินทรีย์นั้นต่ำมากทำให้พืชนั้นงอกหรือเจริญเติบโตไม่ได้เพราะพืชไม่สามารถดูดสารอาหารมาใช้ได้จนกว่าสารอินทรีย์นั้นจะถูกย่อยสลายโดยจุลินทรีย์จนเป็นปุ๋ยอินทรีย์มีสารอาหารที่ดูดซึมโดยพืชและต้นไม้ได้และนอกจากนี้ในกระบวนการผลิตปุ๋ยเองก็จะเกิดความร้อนขึ้นทั้งยังความเข้มข้นของที่กำลังหมักก็จะสูงขึ้นด้วยจึงทำให้พืชและต้นไม้นั้นสูญเสียน้ำทำให้ใบเหลืองและอาจตายได้และนอกจากนี้ยังอาจจะมีเชื้อโรคมีตัวหนอนมีปรสิตที่เป็นอันตรายกันกับพืชติดไปกับพืชก็ไปเป็นอันตรายกันกับผู้บริโภคแต่หากท่านใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่หมักได้ที่แล้วนี่แหละครับเขาจะมีสารอาหารที่จะทำให้พืชนั้นดูดซึมเข้าไปในลำต้นทำให้พืชนั้นเจริญเติบโตงอกงามขีดเส้นใต้ว่าดีกว่าปุ๋ยเคมีเสียอีกครับในข้อเท็จจริงแล้วกระบวนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์จะต้องเอาสารอินทรีย์ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการทำปุ๋ยอินทรีย์มาหมักกันกับจุลินทรีย์ที่คัดแล้วนะครับให้มันมาช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์ซึ่งต้องใช้เวลาครับอย่างน้อยก็1 เดือนถึง2 เดือนจึงจะได้เป็นปุ๋ยอินทรีย์สมบูรณ์แบบและเมื่อเป็นปุ๋ยอินทรีย์สมบูรณ์แล้วนั่นแหละครับก็จะสามารถนำมาใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้ผลทันทีเหมือนกับใช้ปุ๋ยเคมี เวลาที่พี่น้องชาวไร่ชาวนาไปหลงเชื่อแล้วก็ฝังจิตฝังใจว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วไม่ได้ผลดีเท่ากับการใช้ปุ๋ยเคมีความเชื่อนี้ทำให้ชาวไร่ชาวนาต้องควักสตังค์เสียเงินซื้อปุ๋ยเคมีในราคาแพงมากมาใช้ต้นทุนสูงถึงขั้นจะต้องขาดทุนโดยที่นะข้อเท็จจริงแล้วปุ๋ยอินทรีย์ที่ TPI เราผลิตอยู่นั้นเราขายถูกกว่าปุ๋ยเคมีมากครับแต่มีประสิทธิผลความเร็วได้เท่ากันทั้งยังได้ผลดีกว่าการใช้ปุ๋ยเคมีด้วยซ้ำไปเหตุผลเพราะว่าในปุ๋ยอินทรีย์ของเราคือปุ๋ย TPI เนี่ยนะครับมีทั้งธาตุอาหารหลักอาหารรองพร้อมจุลธาตุยังมีจุลินทรีย์มีฮอร์โมนกรดอะมิโนที่เป็นประโยชน์ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของพืชด้วยส่วนจุลินทรีย์ที่อยู่ในปุ๋ยอินทรีย์ก็ยังจะช่วยย่อยธาตุอาหารในดินให้กลายเป็นธาตุอาหารได้เพิ่มขึ้นทั้งธาตุอาหารและฮอร์โมนต่างๆเหล่านี้จะช่วยทำให้ได้ผลผลิตมากขึ้นที่สำคัญคือไม่ทำให้ดินเสียปุ๋ยอินทรีย์ไม่เคยทำให้ดินเสียนะผมจะบอกซะก่อนและนอกจากนั้นยังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ยาฆ่าแมลงซึ่งเป็นอันตรายทั้งกับร่างกายของพี่น้องชาวไร่ชาวนาเองและกับผู้บริโภคเน้นย้ำว่าถ้าจะให้ได้ผลเร็วให้ท่านใช้ปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยผงจะได้ผลเร็วแต่ในกรณีใช้ปุ๋ยอินทรีย์เม็ดเขาจะค่อยๆออกฤทธิ์เช่นเดียวกันกับปุ๋ยเคมีเม็ดแต่จะช้ากว่าปุ๋ยน้ำและปุ๋ยผงนะครับ คุณผู้ชมที่เคารพครับวันนี้จะนำเสนอข่าวเรื่องของคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวโพดนะครับคง เขาเรียกว่าสัดส่วน3 ต่อ 1 เพื่อช่วยเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพดใช้งบประมาณสัก200 กว่าล้านเล่าให้ท่านฟังยังมีเรื่องราวการติดตามเส้นทางพายุคาจิกิตอนนี้เป็นไต้ฝุ่นและก็ขึ้นเวียดนามเรียบร้อยแล้วแต่สร้างความวินาศสันตโรมาตั้งแต่เกาะไหหลำของจีนมาเวียดนามและเดี๋ยวคืนนี้เข้าลาวพรุ่งนี้เข้าไทยอาจจะไปหยุดหรือจบที่ประเทศไทยแต่จะมีผลถึงเมียนมาด้วยนะครับตามเรื่องนี้กันเพราะว่ามีผลต่อปริมาณน้ำหรือน้ำอาจจะท่วมประเทศไทยในสัปดาห์หรือกลางสัปดาห์อีกวันสองวันเนี่ยแหละครับเราพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ